สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้รักการถ่ายภาพทุกท่านครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับผมผมรายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาและเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพครับผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยความมุ่งหวังนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้และโอกาสในการพัฒนาทักษะและฝีมือในการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้เป็นงานอดิเรกของคุณผู้ชมนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับเรื่องราวดีๆในรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
หลายๆท่านอ่อนอกอ่อนใจกับฝีมือการถ่ายภาพของตัวเอง จนเกือบจะเอากล้องไปจำนำให้รู้แล้วรู้รอดตอนเปิดเทอม ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำไปเถอะครับ แต่เราไม่อยากให้กวนกล้องของเราต้องโหรงเหรง ก็เลยหาเทคนิคการถ่ายภาพให้เป็น เก่ง สวย และสนุกสนาน เรียกว่าครอบจักรวาลเลยทีเดียว เอามาฝากผู้ชมเพื่อจะเปลี่ยนใจกลับเข้ากรวนเหมือนเคยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงเทคนิคการถ่ายภาพให้เป็นเก่งสวยและสนุกครับผมซึ่งเราจะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับซึ่งท่านเนี่ยรักการถ่ายภาพมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยครับเพราะฉะนั้นท่านต้องถ่ายภาพเป็นเก่งสวยและสนุกแน่นอนครับนั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับคุณสยามเอี่ยมพิชัยฤทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายภาพมาตั้งแต่เด็กต้องมีความรักความชอบแน่นอนเพราะฉะนั้นแสดงว่าการถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ย
ครับ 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 ฮะ
อาจารย์เองก็ได้พัฒนาให้เป็นเก่งสวยและสนุกแน่นอน
ถูกต้องครับ
วันนี้จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับให้คุณผู้ชม
ครับ
มีอะไรบ้างอาจารย์
ก่อนอื่นเนี่ย
ครับ
จะต้องถามว่า เอ๊ะทำไมเราต้องถ่ายภาพกัน
ครับผม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยการถ่ายภาพเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเขาเรียกอะไร คนโบราณเขาไม่ค่อยถ่ายภาพกันนะ
ครับ
ถ้าใครถ่ายภาพเนี่ยแสดงว่าจะตาย
อืมเหมือนเอาไปไว้ที่เป็นที่ระลึก
ใช่
นะครับ
นะคนแก่ๆสมัยโบราณจะไม่ยอมถ่ายภาพกัน
ครับผม
ก็ยังสมัยนี้ก็ยังมีบางคนนะไม่ยอมถ่ายภาพ
ครับ
นะฮะ มันต้องเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ
มันมีสุภาษิตไทยบทหนึ่งเขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ
ครับ
สุภาษิตไทยบทนี้มันก็ไปตรงกับสุภาษิต จีนนะฮะเขาบอกว่าได้ยินร้อยครั้งไม่เท่าได้เห็นเพียงครั้งเดียว
ครับ อ๋อ
ฝรั่งเองเขาก็บอกว่า ภาพถ่ายเพียงหนึ่งภาพเนี่ยมีความหมายมากกว่าคำพูดนับเป็นพันๆคำ
อันนี้จริงนะครับ
ไอ้สุภาษิตสามชาตินี่นะมันบ่งบอกถึงการใช้ประโยชน์ของภาพถ่าย
ครับ
นะฮะประโยชน์ของภาพถ่ายมันมีเยอะมากนะครับ มัน <coughs> มันเป็นยังไงครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมาพูดว่าทำอย่างไรจึงจะถ่ายภาพให้เป็นเก่งสวยและสนุก
อ่า งั้นให้อาจารย์บอกว่าจะถ่ายภาพให้เป็นมีเทคนิคอะไรครับ
อ่า ครับ
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับ
ครับ
ต้องเป็นคนดีก่อน ดีที่หนึ่ง
ยังไงครับ <laughs> ทำไมถ่ายภาพเป็นนี่ต้องเป็นคนดีด้วยเหรอครับ
ต้องเป็นคนดีคนดี
เพราะอะไรครับ
แต่คนดีจริงๆในที่นี้ผมหมายถึงต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม มีจริยธรรม
อืม ครับ
เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็มีมารยาท
ครับ อ๋อ อันนี้สำคัญนะ
จะไปถ่ายรูปผมอยู่ๆจะไปถ่ายรูปคุณเบิร์ตเห็นหน้าตาหล่อเหลา
ครับ
ไปถึงถ่ายใช่เนี่ยคุณก็ไม่ค่อยพอใจละจะรูปผมไปทำอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ยิ่งไปถ่ายภาพสาวๆเนี่ย
อ่า ใช่
เราก็ไม่รู้เขาจะไปทำไปตัดต่ออะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ต้องไปขออนุญาตก่อนครับผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อื
ไปต่างจังหวัดเห็นคุณตาคุณยายคุณป้าคุณอากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็
ม
คุณป้าครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ครับ
ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ขอที่อยู่แล้วก็ส่งไปให้ท่านด้วย
อ๋อ
นะคือต้องเป็นคนดีอะ
โอ้ยอาจารย์เดี๋ยวนี้มันมีปาปารัสซี่นะ
อะไรทำนองอย่างนั้นนะ
โอ้โหนี่เขาถ่ายเผลอด้วยนะทีเผลอ
ครับแต่ถ้าเกิดถ่ายคนเยอะๆนะ บนถนนท้องสนามหลวงนี่ไม่ต้องไปขออนุญาตไม่ต้องไปเดินขอกันหมดวันพอดี
อ๋อ ครับ
นะเราจะเพาะพูดถึงบุคคลอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราจะถ่ายไปเจาะจงเขา
เจาะจงเขา
อันนี้เราควรจะต้องขออนุญาตเขา
ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตหน่อยครับ
ต้อง อ่า
ถ่ายเสร็จก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาเรียกมีมนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ อ่า เคล็ดลับที่จะทำให้ถ่ายภาพเป็นคือเราต้องเป็นคนดี
ต้องเป็นคนดีครับนะฮะ
ครับผมนะครับ
ดีที่สองต้องใช้กล้องดีและใช้เป็นครับ
ใช้กล้องดีและใช้เป็นคำว่ากล้องดีนี่คือยังไง
ครับ กล้องดีนี้ไม่ใช่ราคาแพงนะฮะกล้องดีคือกล้องไม่เสีย
ครับ อืม
แบตเตอรี่ต้องพร้อม memory card ต้องพร้อม
ครับ
ชัตเตอร์ทำงานดี
ครับ
นะครับและใช้เป็นก็คือต้องรู้ว่าไอ้กล้องแต่ละกล้องเนี่ยมันทำมาใช้อย่างไร
อืม
นะกล้องสมัยนี้มันดีนะถ้าคุณไม่ยิ้มแล้วมันกดชัตเตอร์ไม่ลง
ครับ อ๋อใช่ครับ โอ้อันนี้บางทีโอ้ไม่เขาไม่ยิ้มกันเลยนะอาจารย์นะ
อย่างอย่างรูปนี้
ครับ
รูปนี้ดีมากนะถ้าคุณไม่ยิ้มมันกดชัตเตอร์ไม่ลงนะ
บางทีมันเป็นแบบว่า detect แบบว่าหลายภาพมากเลย
อะไรอย่างโอ้มันทันสมัยมากครับ
บางทีบางคนยิ้มจนเหงือกแห้งนะอาจารย์เพื่อนยังไม่ยิ้มเลย
ครับ แล้วบางทีเนี่ย ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยผมเห็นหลายคนนะมีกล้องแบบนี้นะแล้วก็เอาตัวนี้กลับเข้าไปใส่อย่างนี้
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปกันใหญ่
ครับ
ผมก็ยังแปลกใจนะทำไมเขาไม่ใช้ตัวนี้
ครับ
ไอ้ตัวนี้ที่เรียกขอบบังแสง
ครับผม
นะฮะหรือเลนส์ฮูดเนี่ยนะไอ้ตัวนี้สำคัญมากครับ
อือฮึ ครับ
ถ้ามีแล้วคุณจะใส่ไว้นะครับคุณจะใส่ไว้
ครับผม ความแตกต่างมันคือ
คืออย่างนี้คุณเบิร์ตเวลาคุณเบิร์ตอยู่ที่กลางถนนเนี่ย
ครับ
มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ คุณต้องทำมืออย่างนี้ หรือเดี๋ยวนี้ก็ได้คุณมองไปที่เนี่ยน้องๆที่ถ่ายภาพเราอยู่เนี่ยมองไม่เห็นอ่ะคุณต้องทำมือเงี้ยถึงจะเห็นหน้าตาโอ้ดีจังเลยเพราะว่ามันกันแสง
อ๋อ แสงมันเยอะเกินเลยนะ
แสงมันเข้ามาทิ่มลูกตา
ครับ
มนุษย์เราก็ถูกพระเจ้าสร้างมา
ครับ
ให้มี โหนกคิ้ว
ครับ
อันนี้เป็นกรอบบังแสงโดยธรรมชาติแต่ไม่พอ
ครับผม
งั้นทหารตำรวจทำไมต้องมีหมวกแก๊ปมาแบบนี้ก็เพื่อบังแสงตรงนี้เพื่อจะได้เห็นวิวจะได้เห็นผู้ร้ายอยู่ตรงไหนไม่ต้องทำมืออย่างนี้
อ๋อ เพื่อให้วิสัยทัศน์การมองดีขึ้น
ถูกต้อง
นะครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับผม
เราก็ต้องใส่ กรวยขอบบังแสงไว้หรือเลนส์ฮูดด้วย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นหลายคนเนี่ยใช้แล้วก็ไปสวมกับ
อ๋อ
นะฮะ
นี่แสดงว่าต้องใช้ให้เป็นด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ต้องใช้ให้เป็น นะฮะต้องใช้กล้องดีและก็ใช้กล้องให้เป็น
ครับ
ต้องรู้ฟังก์ชันต่างๆและสมัยนี้นะไอ้กล้อง
ครับ
compact กล้องแบบนี้ก็เรียกกล้อง compact
ครับผม
นะมันมีฟังก์ชันเยอะมากเมื่อก่อนนี้เราจะถ่ายพลุเนี่ยถ่ายยากถ่ายไม่ค่อยเป็นอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีฟังก์ชันมันเขียนว่าถ่ายพลุ
ครับ ครับ
นะฮะถ่าย ชายหาด ถ่ายกลางคืนถ่ายคนถ่าย close up ถ่ายใกล้มันมีฟังก์ชันบอกหมดเลย
อืม บอกหมดแล้ว
ครับบอกหมดแล้วไม่ต้องไป ยุ่งยากมาก
ครับผม
นะครับ
ครับ
นะต้องใช้กล้องดีใช้กล้องเป็นนะครับ อันที่สามนะฮะ
ครับ
ต้องใช้การ์ดดี การ์ดดีและรู้จักวิธีการใช้
ครับ
สมัยก่อนเราต้องใช้ฟิล์ม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราใช้ตัวนี้ตัวเดียว
แผ่นเล็กๆเนี่ยนะครับ
ฮะใครเรียกตัวนี้ฮะเขาเรียกว่า memory card
ครับผม ครับ
นะฮะ memory card ไอ้การ์ดตัวนี้ จะใช้ดีเออมันจะแพง จะดีหรือจะแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับตัว
ความจุใช่ไหมครับ
ความจุ
ครับผม
สี่กิก เนี่ยอย่างเงี้ยการ์ดใบเนี้ยถ่ายรูปได้ต้อง ถ้าคุณตั้งความละเอียดของภาพประมาณสัก กลางๆเนี่ยถ่ายได้เป็นพันรูป
อืม
เป็นพันรูปสมัยก่อนเนี่ยคุณต้องพกฟิล์มเป็นโอ้โหหลายหลายกระเป๋า
ครับ ครับผม
นะอันนี้ไม่ต้องใช้ละเรา
ใช้การ์ดใบเล็กๆเนี่ยนะครับ
นะฮะแล้วยิ่งกล้องกล้องเล็กๆกล้องเล็กก็ใช้การ์ดเล็กลงไปอีก
ครับผม
เมื่อกี้นี่เรียกว่า
ซี เอฟ ใช่ไหมครับ
ซี เอฟ card นะฮะ
ครับผม
ส่วนเล็กๆอย่างนี้เราเรียกว่า เอส ดี card
เอส ดี card นะครับ
อย่างนี้ครับ นะฮะเอส
ครับผม
ดี card นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็พัฒนามากนะครับการ์ดต่างๆแต่นี้จะพัฒนายังไงเนี่ยเราก็ต้องดูว่า มันมีกี่ x ความไวของมัน
อืม
นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม x High Speed คือว่าอยากซื้อความไวที่มันเร็วไว้
ครับ
มันจะได้ประมวลผลไว
พอเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเซฟช้าเนี่ยทำให้การถ่ายถ่ายภาพต่อไปเรา
อ่า ใช่ ครับใช่ครับใช่ครับนะฮะ
กินเวลาใช้เวลานะครับครับผม
ต้องรู้วิธีการใช้ด้วยงั้นเวลาวิธีการใช้คือถ้าคุณได้การ์ดมาใหม่
ครับ
กับกล้องมาใหม่เนี่ยคุณต้อง format มันก่อน
อืม
ต้อง format มัน
ครับ
คือจัดระเบียบถ้าเป็นได้กล้องมาใหม่ได้การ์ดมาใหม่คุณต้องผมเรียกว่าให้ให้แม่กับลูกรู้จักกัน
อือฮึ
การ์ดก็คือเป็นลูกกล้องก็เป็นแม่
ครับ
การ format ก็คือจูนเครื่องให้เข้าหากัน
ครับ
แล้วก็เวลาถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วคุณโหลดเครื่องเข้าคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว
ครับ
คุณก็ต้องจะไปถ่ายใหม่ก็ format อีกการ format คือการลบภาพเลย
อืม ครับ
นะครับนั่นเอง
ครับผม
นะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ
ยังมีเรื่องของอะไรอีกครับอาจารย์
ต่อไปก็ใช้ซอฟต์แวร์และโปรแกรมดีและใช้เป็น
ครับ ใช้เป็น
กล้องแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมาเนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์มาขาย
ครับ
นะครับเราต้องบางยี่ห้อเขาก็แถมมาให้ด้วย
อืม
บางรุ่นเขาแถมมาให้ด้วยบางรุ่นต้องซื้อ
ครับ
ถ้าเป็นซอฟต์แวร์แพงๆเราต้องซื้อ
ครับ
นะครับต้องมีซอฟต์แวร์ดีแล้วต้องใช้เป็นด้วย
ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเทคนิคการถ่ายภาพให้เป็น ยังมีเพิ่มไหมครับอาจารย์
มีมีเยอะเลย
โอ้มีเยอะเลยครับ
ครับ
โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ
นะฮะ
ถ่าย อันนี้อะไรครับอาจารย์เทคนิคเรา
ต้องถ่ายภาพบ่อยๆนักมวยต้องซ้อม
ถ่ายภาพบ่อย
ซ้อมบ่อยๆนะฮะต้องซ้อมบ่อยๆนะครับถ่ายภาพก็เหมือนกันเราต้องซ้อมซ้อมถ่ายภาพบ่อยๆนะซ้อมถ่ายภาพบ่อยๆเมื่อถ่ายภาพบ่อยๆขึ้นมันก็เก่งเอง
ครับผม ครับ ครับคุณผู้ชมก็ได้เทคนิคกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงครามโพวิไลมาฝากคุณผู้ชมไปชมกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับอาจารย์สยามกันต่อครับ
อยากถ่ายพลุนะคะอาจารย์ แต่ไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้าง แล้วก็อยากถ่ายภาพพลุที่แตกกระจายคมชัดและสวยงามด้วยนะคะ
ท่านนักถ่ายภาพครับ บางทีบางครั้งเวลามีงานเฉลิมฉลองหลายๆแห่ง เราก็มักจะตื่นเต้นกับการที่เราจะถ่ายภาพพลุลูกสวยๆยังไงให้มันถูกใจเรา นะฮะหลายๆคนเลยครับมีปัญหาครับเวลาไปถ่ายภาพพลุข้อแรกเลยแสงไม่พอ ข้อที่สอง ไอ เอส โอ ต่ำไป เพราะนั้นวิธีที่ท่านจะเป็นนักถ่ายภาพพลุ เวลาเขาจุดเฉลิมฉลองที่ไหนเนี่ยข้อแรกที่สำคัญคือหา location ก่อนครับ ว่าควรจะอยู่ตรงไหน ถ้าพลุจะให้สวยเนี่ยถ้าพลุใหญ่ๆเนี่ยควรจะอยู่ตึกประมาณชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านี่กำลังสวยที่สุดนะครับเช่นพลุสนามม้านางเลิ้งพลุที่จุดเวลาริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ้าเราอยู่เตี้ยกว่าเราถ่ายแหงนขึ้นไปอย่างเงี้ยมันดูพลุยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าเราอยู่สูงเกินไปสักสิบชั้นยี่สิบชั้นถ่ายลงมาถ้าพลุเล็กมันจะทำให้พลุเตี้ยมากนะครับคราวนี้การที่เราจะเป็นนักถ่ายภาพพลุ ได้ภาพสวยได้เนี่ยนะครับข้อสำคัญที่สุดเลยนะครับขาตั้งครับ ขาตั้งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่การจะถ่ายภาพพลุให้ดีเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องมีนะครับก็คือ ถุงสีดำแบบนี้ครับนะครับนะฮะถุงสีดำแบบนี้ไว้ทำอะไรครับเวลาที่เราจะใช้เทคนิคการถ่ายภาพพลุเราจะครอบเลนส์เอาไว้ครับ ใช้ชัตเตอร์ บี ชัตเตอร์ บี นี่มันจะลั่นปุ๊บแล้วนับเวลาได้ อย่าลืมนะครับว่า ก่อนจะถ่ายภาพพลุใดๆเนี่ยควรจะสังเกตลูกพลุที่เขายิงแล้วก็แตก ลองนับสิครับหนึ่งลูกเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ ปุ้งฟืดปุ้งอย่างเงี้ย ผมเคยนับครับสี่วิ ห้าวิหกวิแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านนับได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ท่านยิงพลุลูกแรก หนึ่งสองสามสี่ท่านก็ปิดเลยครับเห็นไหมปิดไว้ฟิล์มหรือว่าเครื่องบันทึกสื่อบันทึกใดๆเนี่ยมันไม่บันทึกสีดำเมื่อปิดไว้มันก็ทำให้ สิ่งนั้นไม่บันทึกเลยนะครับพอผู้ลูกที่สองยิงท่านก็ขาตั้งท่านมีท่านก็เลื่อนนิดอยากจะเอาซ้อนตรงไหนพอผู้ลูกนี้ยิงท่านก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ปิดอย่างเงี้ยนะครับนะฮะท่านทำอย่างนี้อยากจะซ้อนพลุสามลูกก็ทำอย่างนี้สามครั้งท่านก็ขยับกล้องอีกนิดนึงแต่ก่อนจะขยับต้องรู้ว่าเลนส์ของคุณกว้างขนาดไหนกว้างขนาดนี้ลูกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ลูกที่สองอยู่ตรงนี้ลูกที่สามอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่จังหวะขาตั้งกล้องที่ดีนั้นจะมีองศาบอกไว้ที่ตรงขาเราก็เลื่อนองศาไปหนึ่งองศาได้แค่นี้สามองศาได้แค่นี้เราก็ต้องเข้าใจขาตั้งกล้องด้วยเข้าใจเรื่องเลนส์ด้วยและเข้าใจระบบชัตเตอร์ด้วยแต่ถ้าท่านอยากจะถ่ายภาพแล้ว พลุหนึ่งลูกได้หนึ่งดอกพลุหนึ่งลูกได้หนึ่งดอกเคล็ดลับง่ายๆครับ ใช้โหมด เอ วี ครับตั้งไว้ที่ แปดนะครับปุ้งได้ปุ้งได้แต่ วิธีที่ง่ายสุดนะครับ ตั้งเป็นโหมด M จะดีกว่าตั้งเป็นโหมด M แล้วเลือก เอฟ แปด แล้วตั้งเวลาให้ได้ประมาณสี่วินาทีเอาไว้มันจะติดบวกหรือติดลบก็ไม่ต้องไปสนใจมันเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับการถ่ายภาพพลุเนี่ยนะครับ คืนไหนดวงจันทร์สว่างดูมุมให้ดีครับไม่ใช่ไป ถ่ายแล้วไปอยู่มุมที่ดวงจันทร์ขึ้นตรงพลุพอดีแสงมันก็จะไม่สวยสีของพลุก็จะใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกนะครับ
เรากำลังพูดคุยกันถึงเทคนิคการถ่ายภาพให้เป็นเก่งสวยและสนุกนะครับกับอาจารย์สยามนะครับเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าวิธีการจะถ่ายภาพให้เป็นนั้นเราต้องเริ่มจากการที่เป็นคนดีก่อน
ใช่
และก็รู้จักอุปกรณ์ของเรา
ใช่
นะครับเราอยากเก่งแล้วล่ะอาจารย์เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเริ่มถ่ายภาพเป็นแล้ว
นะฮะ เก่งก็ถ่ายบ่อยๆ
ถ่ายบ่อยๆจะทำให้เราเก่งขึ้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่นี้เมื่อเราถ่ายเก่งแล้วเนี่ย คนสมัยนี้นะครับ
ครับ
กำลังคิดผิดไปบางอย่าง คือถ่ายรูปแล้วไม่ยอมไปอัดรูป เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์
อ่า
อยู่มาวันดีคืนดีไวรัส ลงคอมพิวเตอร์ภาพหายหมด
ครับ
โอ้โหนี่เป็นปัญหาแน่
โอ้นี่ผมเคยเจอแล้วกับตัวเองครับ
เนี่ยมันประวัติศาสตร์มันจะหายไปช่วงเนี้ยไอ้ที่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราจะลืมพวกนี้ไป
ครับ
และผมอยากจะแนะนำอันข้อที่หกก็คือใช้บริการอัดภาพจากห้องแลบที่มีคุณภาพ
ครับผม
ถ่ายมาแล้วรูปไหนดี คุณถ่ายมาร้อยรูปอัดสักยี่สิบรูปไปที่ร้านห้องแลบ ที่ใกล้บ้านที่เราเป็นแฟนประจำกันอยู่
ครับ อ่าฮะ
บอกขออัดรูปเบอร์นี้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 ไป นะครับ อัดเก็บไว้บางทีในฮาร์ดดิสก์มันหายไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถมีรูปเก็บไว้ให้อยู่เพราะรูปนี้เราถ้าเราอัดดีๆจากห้องแลบที่มีคุณภาพดีๆเราสามารถเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยปี
ครับ โอ้โห
ถ้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะฮะ
ครับ
ใช้น้ำยาดีกระดาษดีการอัดเทคโนโลยีอะไรดีเนี่ยอย่างขาวดำเนี่ยเราเห็นไหมสมัยโบราณตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่สี่
ครับ
เรายังมีรูปได้ดูเป็นร้อยปีแล้วเรายังได้เห็นภาพดีๆเยอะเลย
ใช่ อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากนะครับอาจารย์เพราะบางทีเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเนื่องจากมันเป็นการ์ดที่เก็บเนี่ยบางทีเรา
ครับ ครับ เป็นการเก็บ
delete ไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสไปอัดเก็บไว้เนี่ยจะได้เป็นความทรงจำด้วย
ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับครับผม ครับไปดู
อันที่เจ็ดนะ
ครับ
ต้องมีระบบการเก็บ การเก็บไฟล์ภาพที่ดีฮะ
ครับ
บางทีเราถ่ายภาพมาด้วยระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยนะฮะผมอยากจะแนะนำวิธีการเก็บภาพที่ควรน่าจะ safety
ครับผม
อันดับแรกเราก็เก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์
ครับ
ต่อไปอันดับสองเราซื้อ external hard disk มาอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเวลาเราเดือนหนึ่งจบปุ๊บเราก็มาถ่ายลง external hard disk อีกอันหนึ่ง
อือฮึ
อันที่สาม write ลงแผ่น ดี วี ดี ครับ
ครับ
write ลงแผ่น ดี วี ดี เราลงทุนนิดหนึ่งเรื่อง ดี วี ดี เนี่ยเราซื้อแผ่นที่มันราคาแพงหน่อย
ครับผม
นะครับราคาแพงหน่อยที่มีคุณภาพดีหน่อย
ครับ
เพราะไอ้พวกนี้เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นสิบ สิบปี
ครับผม
นะฮะบางยี่ห้อเขาเคลมว่าเก็บได้สามร้อยปี
อือฮึ
แต่ตอนนี้มันเทคโนโลยีที่มันเกิดยังไม่ถึงสามร้อยปีเราพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
นะครับเมื่อเราเก็บลงไปแทนเราเก็บที่คอมพิวเตอร์หนึ่งหนึ่งแล้วนะสองเก็บใน external hard disk
ครับ
นะฮะอันที่สาม write ลงแผ่น ดี วี ดี
ครับผม
อันที่สี่ write ลงแผ่น ซี ดี
write ลงแผ่นซีดีด้วย
ซี ดี ด้วย
ต่างกันไงอาจารย์ ดี วี ดี กับ ซีดี
ดี วี ดี นี่มันเก็บได้เยอะกว่า
อ๋อครับ
นะฮะเก็บได้เยอะกว่าเก็บได้นานกว่า
ครับ
นะ ซี ดี นี่เก็บไว้สำหรับไปอัดภาพ
อ๋อ
เก็บไปอัดภาพเวลาต้องการรูปไหนแล้วก็เอาถือแผ่น ซี ดี เนี่ยไปอัดที่ร้านถ่ายรูปมาอัดรูปนี้รูปนี้รูปนี้บอกเขาหลายคนเนี่ย
ครับ
save ใส่เขาเรียกอะไร
thumb drive
thumb drive บางคนเรียก thumb drive เรียก jump drive เรียก
เรียกแฟลชไดรฟ์
เรื่องแฟลชไดรฟ์ไอตัวเป็นเล็กๆเท่าหัวแม่โป้
ครับผม ครับ
หัวนิ้วแม่มือเนี่ยนะฮะแล้วก็ save นี้ไปแล้วก็ไปเสียบที่ร้านถ่ายรูป
ครับ
อันนี้มันเกิดปัญหาเยอะครับผมเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแพร่เชื้อไวรัส
ไวรัส ครับผม
แพร่เชื้อโรคเอดส์ในภาษาถ่ายภาพ
เอสของคอมพิวเตอร์
ไอ้คอมพิวเตอร์
เอสคอมพิวเตอร์นะครับ
นะฮะ พอเราไปเสียบร้านถ่ายรูปปุ๊บมันใครใครก็เสียบมันก็เกิดไวรัสขึ้นมาได้แล้วกลับมาเสียบที่เครื่องเราเป็นไวรัสอีก
อืม
งั้นถ้าเรา save ใส่แผ่นซีดีไปเนี่ยมันจะมีปัญหาไม่มีปัญหา
โอ้ ครับผม อันนี้เป็นความรู้ที่ดีมากนะครับเป็นเทคนิคที่ดีนะครับคุณผู้ชม
อ่างั้นควรจะ save ใส่แผ่นซีดีไปนะครับนะ
นะครับ ครับผม
อันที่แปดต้องมีผู้แนะนำดีครับ
ผู้แนะนำดี
ครับคือ
แนะนำในเรื่องอะไรครับ
ทุกอย่าง
เรื่องการถ่ายภาพ
แนะนำวิธีการใช้กล้องแนะนำการถ่ายภาพแนะนำภาพที่เราถ่ายมา
ครับ ครับ
งั้นคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นคนแนะนำที่ดีที่สุดสมมติว่าเบิร์ตไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
เบิร์ตก็ถ่ายรูปคุณพ่อมาปั๊บปั๊บปั๊บเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ดูคุณพ่อแม่ดูเสร็จแล้วก็เฉยๆไม่พูดอะไรเบิร์ตต้องคิดหนักเลยเอ๊
คิดหนักนะครับ
คิดหนักไม่เอาวิจารณ์หน่อยที่พ่อวิจารณ์หน่อยอ่ะอย่างนั้นนะอย่างนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
อ๋อแต่บางทีก็มีนะอาจารย์แบบว่าเขาบอกสวยสวยสวย
เออเขาพูดให้กำลังใจ
<laughs> อันนี้คือต้องไปหาคนอื่นไหมถ้าอย่างนี้
เออ แม่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคนใกล้ชิดเราเพื่อนฝูงเนี่ยดูดูเอ๊ะเบิร์ตถ่ายยังไงอ่ะโอ้ทำไมดีอย่างเงี้ยโอ้สวยว่ะเอออ่าเข้าตาละ
คุณพ่อคุณแม่ ค่ะ
<coughs> อย่างเงี้ยเราก็จำว่าไอ้กล้องมุมกล้องแบบเนี้ยเบิร์ตถ่ายดี
ครับ
คือต้องมีผู้แนะนำโดยโดยใช้เขาเรียกการวิจารณ์ภายนอกนิดหน่อย
เออก็คือไม่ใช่ว่าดูแค่ตัวเราเองคนเดียวบางทีเราก็คิดโอ้เราก็ถ่ายสวยนะเข้าข้างตัวเองอันนี้ไม่ใช่
เออ เข้าข้าง เออใช่ใช่ ต้องมีผู้แนะนำผู้แนะนำทั้งการใช้กล้อง
ครับ
นะแนะนำวิธีเทคนิคการถ่ายภาพ
ครับ
แล้วก็วิจารณ์ภาพเราได้
ครับ
นะอันนี้คือผู้แนะนำที่ดี
ครับจำเป็นต้องไปเรียนหาอาจารย์แบบว่าที่เก่งๆไหมครับ
นะฮะ ดีฮะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ดี
ถ้าเป็นไปได้ไปเข้าสมาคมฮะ
ครับ
ในประเทศไทยเรามีสมาสมาคมถ่ายภาพอยู่สามสมาคม
ครับผม
สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อันนี้เก่าแก่ที่สุด
ครับ
นะฮะสมาคมที่สองก็คือสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพ
ครับผม
สมาคมที่สามคือสมาคมสโมสรสยามคัลเลอร์สไลด์
อืม ซึ่งสมาคมทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจะมีผู้ที่เชี่ยวชาญการถ่ายภาพทั้ง
เนี่ย เป็นประโยชน์มาก
แล้วเราก็ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ไปเป็นประโยชน์มากเขาแต่แต่ละครั้งการประชุมเขาจะมีภาพขึ้นไปประกวดกัน
ครับผม ครับ
อะไรกันต่างๆแล้วเราก็จะวิจารณ์ภาพกันอันนี้จะได้ประโยชน์จริงๆถูกต้องเดี๋ยวนี้ก็มีสถาบันการถ่ายภาพสอนเยอะ
อ๋อ แล้วก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองไปด้วยนะครับ ครับ
เปิดดูตามเว็บไซต์หรือตามหนังสือโฟโต้ที่เขาพิมพ์มาขาย
ครับ
ลองเข้าไปดูนะครับ
ครับผม อ่า นี่ก็เป็นถือเป็นผู้แนะนำที่ดีไปถึงเคล็ดลับต่อไปเทคนิคต่อไปเลยครับ
ครับ ข้อที่เก้าฮะ
ครับผม
ต้องรู้จักวิธีการเก็บรักษากล้องและอุปกรณ์ครับ
อืม อันนี้สำคัญนะ เพราะกล้องบางตัวแพงนะอาจารย์
โอ้ ในอย่างคนไทยเราเนี่ยชีวิตหนึ่งมีกล้องกล้องหนึ่งนี่ถือว่าเยี่ยมยอดที่สุด
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละบางครอบครัวมีกล้องคนละสองสามตัว
ครับผม
นะแต่เราก็ต้องรู้จักการเก็บรักษานะฮะ
อืม
กล้องบางรุ่นเนี่ยมันโดนน้ำได้นิดหน่อย
ครับผม
บางรุ่นไม่ได้เราต้องประหยัดเราต้อง ต้องนั่นนะต้อง safety มันต้องหาป้องกันมันนะฮะเราที่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยนะครับ กลัวความความชื้นที่สุด
ครับผม
กลัวความชื้น ความชื้นเนี่ยมันจะขึ้นไปที่เลนส์จะเกาะทำให้เลนส์ขึ้นราได้
อ่าฮะ ครับ
เราควรจะหากล่องอะไรที่เป็นสูญญากาศอะไรสักหน่อยมาเก็บและใส่สารกันชื้นเข้ามานิดหน่อย
ครับ
นะฮะต้องรู้จักการเก็บรักษา
เพราะฉะนั้น อุปกรณ์จัดเก็บที่ดีก็คือกล่องกันชื้นเหรอครับ
กล่องกล่องกันเดี๋ยวนี้เขามีตู้เก็บกล้องแต่มันราคาแพง
ตู้เก็บกล้อง ครับผม
ราคาแพงนะฮะ
อ่า ถ้าแบบย่อมเยาวนี่เก็บเนี่ยอาจารย์
ก็ไปหากล่องพลาสติกตามห้างสรรพสินค้ามากล่องหนึ่ง
ครับ
เอากระเป๋าเอาออกจากกระเป๋าซะแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไปซื้อสารกันชื้นถุงหนึ่งประมาณสามสิบห้าบาท
ครับ
มันจะเป็นสีฟ้าเอาเข็มหมุดมาเจาะเจาะเจาะรูหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาไว้ในในกล่องกันชื้น
อืม ครับ
นะครับเพราะไอ้ไอสารกันชื้นมันเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินมาเป็นสีม่วง
ครับ
แสดงว่ามันหมดสมรรถภาพ
ก็คือไปเปลี่ยน
มันหมด นะฮะเราเราก็ต้องทิ้งไปซื้อมาใหม่หรือเอาไป ตากแดดสองสามแดดมันก็จะภาพสภาพมันจะคืนมาเป็นสีน้ำเงินอีก เราก็มาใช้ต่อได้อีกแต่เราต้องเจาะรูที่ถุงนะฮะ
อืม อ๋อครับ เจาะรูที่ถุงนะครับครับผม
ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นสารกันชื้นเราต้องรู้จักการเก็บกล้องและอุปกรณ์นะครับ
ครับเพราะว่า เพราะว่ากล้องเราราคาแพงนะอาจารย์นะ
ใช่ครับครับ
นะครับ ครับผม
และ
เคสเทคนิคต่อไปครับ
อันที่สิบนะฮะ
ครับผม
ต้องศึกษาหาความรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพครับ
อืม
อันนี้เป็นหัวใจของการถ่ายภาพเลย
หัวใจนะครับ
หลายคนเนี่ยไปคำนึงถึงเรื่องเอ่อ ใช้กล้องยังไงซื้อกล้องดีๆแพงๆ แต่ถ่ายรูปออกมาไม่ได้ดีหัวใจอยู่ที่ตรงนี้ฮะ เรื่องการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพ
อืม
มุมหรือเราพูดอีกเป็นภาษาชาวบ้านก็มามุมต้องดีมุมต้องสวย
ครับ ครับ
มุมต้องสวยซึ่งเราจะพูดในโอกาสต่อไป
ครับและทั้งหมดที่เราพูดคุยกันไปนะครับก็คือเทคนิคการถ่ายภาพให้เป็นเก่งสวยและสนุกนะครับยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมเอาเคล็ดลับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับไปพัฒนาการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับก็เริ่มต้นจากการเป็นคนดี และก็รู้จักอุปกรณ์ของคุณผู้ชมนะครับง่ายนิดเดียวเอง วันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณสยามเอี่ยมพิชัยฤทธิ์มากๆเลยครับที่ได้มาถ่ายทอดเคล็ดลับและประสบการณ์ครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุก ๆ ท่านนะครับ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ รายการเซียนกล้องครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับ อยากชมรายการย้อนหลังนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับ วันนี้ครับหมดเวลาของรายการเซียนกล้องแล้วล่ะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ